ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจาก101ครับท่านประธานครับอยู่เมืองไทยอะไรอะไรก็นอมินีนะครับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ นะฮะ นอมินีคุณทำนี่ใช้ได้เลยนะครับพูดภาษาไทยนี่เก่งมากเลยนะครับท่านประธานครับคำว่านอมินีนี่ผมนั่งแท็กซี่นะครับ แท็กซี่เขาถามว่าเอ๊ะหัวหน้าหัวหน้าเพื่อนว่า เรียกหัวหน้าหัวหน้า อันนี้อย่างคือภาษาอังกฤษตอนนี้ที่เขาเอิ้นนั่นไหมที่เขาว่านอไม่นี่นี่ไหม ผมบอกไม่ใช่นอไม่นี่หมายถึงว่านอมินีหมายถึงว่าเป็นตัวแทน ขันนอไม่นี่มันก็ต้องงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดแหละ มันเป็นตัวแทนซึ่งนอมินีนั้นเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ มีทั้งที่ดีและไม่ดี แต่บ้านเราเนี่ยท่านเสน่ห์ที่เคารพครับนอมินีเนี่ยเราได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนเรียนหนังสือไงท่านประธานที่เคารพ เจ้านกกาเหว่าเอ่ยไข่ไว้ให้แม่กาฟักแม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทธรเห็นไหมมาฝากเลี้ยงเอาไว้นี่ก็นอมินีนะครับชัดเจนที่สุด และก็รัฐบาลเนี้ยนอมินีทั้งนั้นท่านประธานนอมินีทุนผูกขาด นอมินีเจ้าสัวพลังงานนะ ก็ไม่อย่างนั้นนะค่าน้ำค่าไฟมันจะแพงอย่างนี้เหรออย่างเอาผมพูดตรงๆอย่างท่านรัฐมนตรีสมภาค ความสามารถมีอะไร ความสามารถมีอะไร ฮะถึงได้มานั่งชูคออยู่ในกระทรวงวัฒนธรรม ถามว่าความสามารถมีอะไรทำงานก็ช้าพูดก็ช้ายืนขึ้นก็ช้า ท่านประธานครับทำชั่วยังช้าเลยท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ด้วยความที่ว่าเป็นตัวแทนจากบ้านใหญ่ถึงได้มานั่งกระทรวงแห่งนี้ อย่างที่ผมเรียนท่านประธานไปแล้วนอมินีมีสองประเภทนอมินีในทางที่ดีนอมินีในทางที่เลวเรียกว่าทางที่เลว ทางที่ไม่ดีเราเรียกทางที่เลวนะครับอย่างหนังไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะพล็อตเดิมๆตบจูบนะครับ หรือพล็อตระเบิดภูเขาเผากระท่อม ก็มีนอมินีนะแล้วพล็อตก็เดาไม่ยากใช่ไหมพระเอกกับนางเอกนี่โอ้โหกว่าจะได้เสียกันนี่มันมีอะไรบังเอิญไปหมดนะหนีผู้ร้ายเนี่ยขับรถหนีผู้ร้ายเข้าไปในป่าติดลมปั๊บติดลมปั๊บข้างๆป่าตรงนั้นเนี่ย ก็มีกระท่อม ฝนตก ฝนตกพระเอก นางเอกต้องประคองกันไปเข้ากระท่อมโอ้โหนางเอกนี่เปียกทั้งตัวพระเอกก็ต้องเสียสละถอดเสื้อมาห่มให้ ฝ่ายนางเอก ภาพตัดมาอีกทีหนึ่งล่อนจ้อนกันอยู่ครับท่านประธาน ภาพตัดป่าฝนตกตัดออกมาอีกทีหนึ่งพระเอกนอนร้องไห้ท่านประธาน
อ้าว
นางเอกออกไปนั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างนอกครับ พล็อตมันนะ อย่างเงี้ยมันประมาณเนี้ย แล้วถามว่านอมินียังไงท่านประธาน
มันมีอะไรผิดพลาดบ้างครับท่าน
นอมินียังไงพอ ตำรวจมารุมจับผู้ร้ายนะพระเอกจากคนธรรมดา ตำรวจจับผู้ร้ายพระเอกเริ่มตะเบะ ผม ร้อยตำรวจเอกสมชายหนองฮีรายงานตัวครับนะ เป็นนอมินีเป็นตำรวจปลอมตัวมา
ปลอมตัวมา
ปลอมตัวมานะครับ
แล้วไปเอาผ้าห่มมาจากไหนกระท่อมร้าง
หาได้ตามห้างขายยาทั่วไป แบบ นี่มันนอมินีนั่นนะท่านประธานทีนี้ไอ้นอมินีที่เลวเนี่ยท่านประธานเราจะพูดถึงนอมินีที่อยู่ในบ้านเราตอนนี้นอมินีจีนเทาระบาดเหลือเกินท่านประธาน นอมินีจีนเทาท่านประธานที่เคารพครับตอนนี้เรียนท่านประธานที่เคารพว่า มีอยู่ 3-4 จังหวัดที่อัตรา นะครับธุรกิจของต่างด้าวนะครับจีนเทานะฮะฝรั่งเทานี่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจันทบุรีเพิ่มขึ้นอีก 20% เลยและมันมีธุรกิจเนี่ยท่านประธาน 10 ธุรกิจครับที่มีนอมินีเข้ามาแข่งขันกับคนไทย นะครับ 1 ขนส่งร้านอาหารค้าปลีกค้าส่งสินค้าออนไลน์อสังหาสวนทุเรียน นะสวนทุเรียนการเกษตรการก่อสร้าง รับเหมาด้วย ตอนนี้เป็นปัญหากำลังระบาดหนักเลยท่านประธานครับเป็นนอมินีที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการนอมินีแบบนี้ต้องใช้วิธีการ3สุด ท่านประธานนะ3สุดสุดอะไร สุดซอย สุดอะไรสุดเสียงสุดอะไรสุดแต่ใจจะไขว่คว้านะครับ ฟังดูดีดี
มันต้องเอาละครเข้าไปด้วยเหรอครับ
นะ ครับ ท่านประธานนะ สุดซอยคืออะไรคือการ จัดการแบบกัดไม่ปล่อยนี่ผมชื่นชมท่านลำเทียมว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านมีทีมสุดซอยครับ เข้าไปจัดการพวกโอ้โห ไอ้เหล็กที่มันไม่ได้มาตรฐานนะท่านประธานจำได้ไหมไอ้ เหล็กข้ออ้อย หักง่ายยิ่งกว่าอ้อยเข้าปากช้างอีกหักมากหักไวมากนะแล้วสุดซอยเนี่ยเขาทำจริงครับท่านประธาน อะไรที่เหล็กที่ไหนที่ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมมาตรฐานม็อกใช่ไหมท่านประธาน นะอ๋อมกครับมก
มอกครับ
ซึ่งมุกนี้ก็เล่นหลายรอบแล้วนะครับไม่เป็นไรนะก็ ว่ากันเรื่อยท่านประธาน ซ้ำไม่เป็นไร
ดี ที่ไหวตัวทันนะเนี่ย
นะครับ เหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานออกมก.นี่ทีมสุดซอยเนี่ยเขาจัดการ ต้องชื่นชมครับทีมสุดซอยเนี่ยนะครับเขาไปสุดซอยกัดไม่ปล่อยจริงๆแล้วเขาไม่เคยถอยยกเว้นวันที่เขาเข้าซอยผิดเท่านั้นเอง นะครับเข้าซอยตันนะฮะเท่านั้นเองนะครับนอมินีมีอยู่ทุกที่ในสังคมไทยนี่ท่านประธานบ้านท่านนายก แม่บ้านท่านนายกคนขับรถท่านนายกเลขาท่านนายกคนสวนท่านนายก เป็นแค่คนสวนครับ ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็นหมื่นล้าน ฮะท่านนายกนะครับ จริงป่ะครับ
เนี่ยนายกกำลังรวบรวมข้อมูล
ไม่รู้ไม่รู้
อ้าวนายกพูดแทนลุงป้อมใช่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้นะครับ คำนี้ผมมีลิขสิทธิ์นะครับ มาใช้พร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับ
อ๋อท่านจดลิขสิทธิ์ไว้
ใช่ใช่ใช่
ครับ อย่าได้ฟ้องละเมิดกันนะครับขอถอนนะครับผมถอนแทนท่านนายกก็แล้วกันเพราะของผมถอนง่ายกว่า ครับ
ท่านประธานครับผมต่อเนื่องนะนิดเดียวฮะจะจบแล้วท่านประธานนิดเดียวจะจบแล้วนะทีนี้ นอมินีนี่มันเป็นได้ไปทั่วหมดเลยท่านประธานนี่ท่านเห็นไหมล่ะไอ้ที่มาเนี่ยฮะท่านประธานครับ ที่แต่งตัวเป็นคนธรรมดา ธรรมดา แต่ไปขายไส้กรอกหมูเนี่ย ไล่ไปไล่มากลายเป็นอะไรเป็นหุ้นส่วนบริษัทที่มาสร้างตึกสตง.มูลค่า 2,000 ล้าน ถามว่า ทำไมเขาทำแบบนั้น เขาบอกว่าเขาปลอมตัวมาเพื่อมาหารักแท้ครับท่านประธานครับ
โอ้
เขาแสดงเป็นคนจน
เหมือนปลัดอำเภอปลอมตัวมา
ใช่ครับ นะ ลำดับต่อมาสุดลำดับที่สองคือสุดเสียงคนไทยเนี่ย นะครับถ้าเราเจอปัญหาพวกจีนเทาอะไรเทาเนี่ยนะครับ ต้องแจ้งเลยต้องแจ้งเลยนะครับตำรวจเลยเนี่ยล่าสุดท่านประธานครับ จีนเทาครับซื้อที่ดิน71ไร่จังหวัดระยองจังหวัดชลบุรี สร้างคอนโด 1,800 ห้อง วิศวกรเป็นวิศวกรคนจีนคนงานคนจีนปูนคนจีน คนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยท่านประธาน
อ๋อ
ไม่มีคนไทยไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยแรงงาน เอาของจีนมาวิศวกรเอาของจีนมาแม้กระทั่งปูนซีเมนต์ก็ปูนซีเมนต์เอามาจากจีน ดีที่ตำรวจเนี่ยฮะที่กองปราบเข้าไปจัดการนะครับสร้างคอนโด 1,800 ห้องมันมโหฬารมากแล้วก็มีคนไทยเลวๆเนี่ยแหละครับที่ไปเป็นไปช่วยเขานะครับท่านประธานที่เคารพครับตอนนี้ประเทศไทยของเรานี่มีนอมินีอยู่นะครับ กิจการที่ ต่างชาติโดยเฉพาะพวกจีนเทาหรือฝรั่งเทานะฮะรัสเซียเทาอินเดียเทาเข้ามามีต่างชาติที่เข้าข่ายเป็นนอมินีอยู่ทั้งประเทศตอนนี้ประมาณ 40,000 ราย เยอะมากท่านประธานครับอันนี้จากข้อมูลจากกองปราบนะครับแล้วก็ เราเองเนี่ยถ้ามีสื่ออยู่ในมือเราเล่นโซเชียลมีเดียเราต้องเล่นให้สุดเสียงประกาศโฆษณาว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดแต่ใจจะไขว่คว้าก็คือว่า เราต้องช่วยกันล่ะครับ ทำให้เรื่องที่มัน ไม่โปร่งใส ให้มันโปร่งใส ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆนะ ก็แล้วแต่เลยก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรมเด็กรุ่นใหม่คนที่เติบโตขึ้นมาในเมืองไทย ต่อไปไม่รู้จะมีผืนแผ่นดินที่เรียกว่าผืนแผ่นดินไทยอยู่หรือเปล่าถ้าปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ก็ต้องลุยเห็นเบาะแสก็ต้องแจ้ง แล้วตอนนี้ท่านประธานที่เคารพครับเราไม่มีกฎหมายที่มาบังคับใช้กับนอมินีโดยตรงตอนนี้บ้านเราไม่มีครับ ไม่มีกฎหมายที่จะมาจัดการกับนอมินีโดยตรงเราต้องรีบทำ กฎหมายปราบปรามนอมินีอย่างจริงจังสภาเหระสภาแห่งนี้ต้องทำเป็นต้นแบบ ไม่อย่างนั้นลูกหลานไทยจะไม่มีผืนแผ่นดินไทยอยู่แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านในเมืองนี้ก็จะเต็มไปด้วยคนสีเทา มีจีนเทามีอะไรเทาก็แล้วแต่รวมทั้งไทยเทาเร็วๆด้วย นะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ